เอาละครับก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยครับยี่ผมนรกบอยทีวีวันนี้ก็อยู่ในเกม
Okay.
Roblox กับแมพ Builder a Boat to the Survival แบบแนว เป็นแบบแนวสร้างเรือเอาตัวรอดในกลางทะเล
Okay.
เป็นหน้าปกเป็นทะเลลาวา โอเคครับถ้าไม่เป็นการเสียเวลา ไปแล้วกันเลย โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในแมพเรียบร้อย
Okay.
อันนี้ต้องเล่นยังไงหรอ เล่นยังไงวะ อ๋อต้องสร้างเรือ เรามีทองอยู่100อัน และบล็อกไม้นี้ก็ประมาณ 5อัน
Okay.
สร้างเลยบ้าง ก็สร้างได้แค่แผงโง่ๆอ่ะ เอาชิบหาย ตังไม่เหลือ แต่ว่าก็ ยืมใช้หน่อยละกัน โอเค
Okay.
ไป ตอนนี้ก็ล่องอยู่กลางทะเล โอเคถ้าผ่านตรงนี้ได้มา25โก
Okay.
ค่อนข้างดี25โกแรกนี่อะไรเนี่ย นี่มันเหตุ นี่มันหินอุกกาบาตเปล่าหรือหิน โอ้ยเสียงเป็นไรเนี่ยใช่ไหม เฮ้ย เสียงเป็นอะไร แป๊บนะ
Okay.
โอเค กลับมาเป็นปกติยังเหลือแหบกว่าเดิมใช่ไหม โอเคก็ได้ไปอีก25โก วิ โอ้ค่อนข้างมาไกลในช่วงแรกแต่ว่าหันแบบนี้ก็อันตราย หันกลับไปที่อื่นใช่ไหม no ไม่ เราต้องหันกลับไปที่อื่นไอชิบหาย เราต้องหัน มีการหันเรือไหม โอเคหันเรือไปตรงนี้ก็ปลอดภัยนิดนึง
Okay.
ค่อนข้างมาไกลอันนี้สนามฟุตบอลมีแม่น้ำมากลางขั้น คือสนามฟุตบอลเขาแบ่งกันใช้หรือไงวะ เอาชิบหายแตก no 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 no
I was looking into darkness for something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.
ได้มา 125 โก ตอนนี้ผมมี 400 กว่าโก ผมจะสร้างเรือที่แข็งแกร่งที่สุด และนี่คือเรือที่สร้างมาโดยใช้ทองแค่ 400 มีพลาสติกป้องกันข้างนอก และภายในก็จะเป็นไม้ และยังมีห้องคนขับอยู่ข้างในเพื่อลดความเสี่ยงที่คนขับจะเป็นอะไร และเรือลำนี้สามารถป้องกันแบบนี้ได้อย่างสบายสบาย No no จะตายที่นี่เหรอชิบหาย No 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 fuck fuck no ชิบหายเอ้ยไม่ตายไม่ตายเอาชิบหายบักโฆษณาเกินจริงอีกละ โอเคนะก็สมควรแก่เวลาใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับ สวัสดี สวัสดีครับตายที่เดิมอีกแล้วใช่ไหม